สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็วันนี้จ่าไข่เกษตรชาวบ้านนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับการนำเจ้านี่ครับ ท่อ PVC นะครับที่ เราต่อผิด นะครับ ก็จะนำ เอาออกนะครับ ด้วยวิธีง่ายๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่อยู่หน้างานนะครับ ไม่มีอุปกรณ์หรือว่าต้องการที่จะถอดท่อนี้ด้วยวิธีเร่งด่วนนะครับ ก็ ทำได้เลยนะครับ แต่จ่าต้องบอกไว้นิดนึงนะครับว่าการที่เรา ถอดท่อนี้มันไม่ใช่มีวิธีเดียว มันก็มีด้วยกันหลายวิธีนะครับ แต่วันนี้จ่าก็นำสาระ ด้วยสูตรวิธีของจ่ามาให้เพื่อนๆได้ชมว่า ทำยังไงนะครับ ก็นี่เลยนะครับเพื่อนๆอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือเป็นเจ้าตัวกาวต่อ PVC นี้นะครับ ที่จะ นำเจ้า ท่อ PVC ที่เราต่อผิดนี้ออกนะครับ ก็วิธีการก็ ง่ายๆนะครับ ก็ เดี๋ยวเพื่อนๆลองรับชมดูนะครับ ว่ามันออกได้จริงไหมนะครับ ก็ใช้กาว เจ้ากาวต่อท่อ PVC นี่แหละครับเพื่อนๆ แล้วก็ใช้ความร้อนดึงเข้าออกนะครับ นี่เลยครับ นี่นะครับ กาวท่อ PVC นะครับ เอาทาเข้าไป บริเวณนี่นะครับ ท่อ PVC นะครับที่เราจะนำออก นะครับ เนี่ยครับนี่นะครับเพื่อนๆจุดไฟ นะครับไฟเขาก็จะติดนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆเห็นนะครับไฟเขาก็ติด ข้างในนะครับ เนี่ยครับไฟเขายังติดอยู่นะครับ ก็หลังนั้นเมื่อโดนความร้อนแล้วนะครับเพื่อนๆก็ ดึงท่อออกครับ นะครับ ก็จะออกด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็ต้องใช้ความร้อนนะครับ ในการช่วยขยาย ให้กาวเขาละลายนะครับ เดี๋ยวอีกด้านนึงนะครับ ก็ เอากาวใส่ลงไปเช่นเดิมครับ นี่นะครับเพื่อนๆเมื่อเราใส่กาวไปแล้วนะครับ ก็ จุดไฟครับ ครับเพื่อนๆเห็นเปลวไฟนะครับ เขาจะติดประมาณนี้นะครับ เราก็ให้เขา หลอมละลายเจ้า กาวที่ติดอันเก่านะครับ เมื่อร้อนแล้ว
ไฟกลาง ขนาดน้อยยัง
นี่นะครับเพื่อนๆ ก็ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เขาจะละลายกาวเก่านะครับที่เราติดเดิมไว้ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเทคนิคดีๆง่ายๆนะครับที่เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้นะครับ ก็ยังไงก็ จะไข่ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ